อยู่ อยู่ โอ้โหส่งไม่ทันนะเมื่อกี้นะ ตามเลย โหส่งไม่ทันครับเมื่อกี้นะ มันมีกี่ข้อกันแน่วะเนี่ย ข้อไหนเป็นข้อไหนวะเนี่ย งงไปหมดละ ส่งไม่ทันนะเมื่อกี้ เดี๋ยวตามยาวๆเลย แม่มันอยู่คอกนู้น อือหือมาอีกแล้วครับโอ้โห อือหือมาอีกแล้วครับโอ้โหหมุนน้ำใส่ ไม่กัด มีอาการ โอ้ย โอ้ย โอ้ยอยู่ อยู่ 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 โอ้ใหญ่ครับตัวเนี้ย อยู่ โอ้ โอ้โห โอ้ ทำไงวะ เอานะครับ โอ้ย โอ้ย โห ใส่ตึงนะครับ โอ้ โอ้ ทุลักทุเลจริง อ่ะ ตามมาจนได้นะครับ โหไซส์สี่ครับ ตามมาจนได้เรียบร้อย เสร็จครับ ตัวนี้โอ้โห สี่ครับสี่กว่าเลยแหละตัวเนี้ย ฝากผลงานด้วยครับ กบสด ใส่ พี อี สาม ใหญ่ครับ ใส่ พี อี สาม Viper Basic ครับ คันโทมาน่าครับ Black Pearl weight สิบห้าสามสิบ ลอกได้ว่าซิเลียนครับ ช็อคหกสิบปอนด์ กิฟเบอร์หนึ่ง แล้วขอหกโอครับ ฝากผลงานด้วยครับ มันเริ่ม ดูครับเทียบกับคัน โอ้